สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะวันนี้นะคะเรามาอยู่ด้วยกันนะคะในคลิปหลักสิบล่างเอ่อหลักหน่วยล่างนะคะเนื่องจากว่าหลักหน่วยล่างเราเนี่ยรอบที่แล้วเข้าในส่วนของเลขสองออกสาม สองนะคะแล้วก็เข้าในชุดตัวเด่นด้วยแอดมินให้หนึ่ง สองแล้วก็ห้านะคะในชุดตัวเด่นเข้าที่เลขสองรอบนี้ก็เลยในส่วนของปักหลักนะคะเดี๋ยวจะมาลงชุดให้ชุดนี้ให้ก่อนนะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะจะเป็นสรุปสองตัวล่างนะคะแล้วก็สรุปสามตัวบนสรุปสองตัวบนนะคะจะให้จบปักหลักให้ทันนะคะโอเคเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อมินขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรีนะคะเพื่อที่จะดูแนวทางนะคะทั้งรัฐบาลไทยหรือว่าใครที่ชอบเที่ยวลาวนะคะก็สามารถที่จะอ่า แอดไลน์นะคะ ไลน์ แอท ที ที เก้าเก้าห้า เพื่อดูแนวทางสรุปได้เลยนะคะโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปคำนวณกันในส่วนของสูตรหลักสิบล่างกันเลยนะคะหลักสิบล่างไอ้หลักหน่วยล่างพูดผิดอีกละแอดมินจะมีแค่สูตรเดียวดังนั้นแอดมินจะไปชนกับสถิติเลขที่ออกวัน เสาร์นะคะ โอเค อันนี้จะเป็นเลขหลักหน่วยล่างเข้ามาแล้วสิบสามรอบนะคะหลุดไปสามล่าสุดกำลังเดินต่อเนื่องนะคะขอให้เข้าต่อเพราะว่าวิธีการคำนวณเขาไม่ยากเลยเราจะนำหลักร้อยบนคูณสามนะ บวกด้วยหลักหน่วยบนคูณสองนะคะแค่นั้นเองได้เท่าไหร่เอามาเป็นเลขเด่นตัวแรกจากนั้นบวกด้วยหนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่งบวกกันไปเรื่อยๆจะได้เลขเด่นออกมาทั้งหมดห้าตัวหนึ่งตัวในนั้นนะคะคือหลักหน่วยของเรานะแอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดที่มันเข้าแหละ นะคะก็คืองวดวันที่สิบหกตุลา เอ้ยไม่ใช่แอดมินเขียนผิดเนาะในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ สำหรับงวดนี้เราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่สิบหกตุลามาคำนวณนะหลักร้อยบนคูณสามนะคะเก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด หลักหน่วยบนคูณสอง สองคูณสามได้หกนะคะเอาเจ็ดบวกหกได้เอ้ย เดี๋ยวนะหลักร้อยบนคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดหลักหน่วยบนคูณสอง สองคูณสองได้สี่นะคะ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือเลขหนึ่งจากนั้นนำหนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกสามได้ห้าบวกหนึ่งได้หกแล้วก็บวกหนึ่งได้เจ็ดเลขเด่นคือหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดนะคะออกสาม สอง มาคำนวณงวดนี้กันนะขอให้เขาเริ่มเดินต่อเนื่องนะ หลักร้อยบนนะคะคูณสาม ศูนย์คูณสามได้ศูนย์หลักหน่วยบนคูณสอง สี่คูณสองได้แปดดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือเลขแปดจากนั้นนำแปดบวกหนึ่งได้เก้า บวกสามได้สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสามแล้วก็บวกหนึ่งได้สิบสี่นะคะเลขเด่นหลักหน่วยคือแปด เก้า สอง สาม สี่นะคะ ชุดสรุปนะคะ หลักหน่วยล่าง เราจะมาจับเด่นกันนะว่าแปด เก้า สอง สาม สี่ใครเด่นนะคะ โดยการชนกับสถิติเลขที่ออกวันเสาร์ในส่วนของเลขที่ออกวันเสาร์นะคะวิ่งที่สี่กับห้ารองที่สองกับเจ็ดมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บนล่างต้องติดเลขสี่ตัวนี้นะคะ ติดเลขสี่ตัวนี้ไว้เลย ไม่มาบนก็มาล่างแน่นอนนะคะเลขวิ่งคือสี่กับห้านะ เดี๋ยวแอดมินลงสถิติให้นะคะถ้าสองตัวมีสี่ ห้านะคะ สี่ สอง สี่ เจ็ด ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดนะคะ อ่ะมาดูการในส่วนของหลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะคะเด่นที่สองกับหกรองที่ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สอง ห้า หก แปดค่ะ ศูนย์ สอง ห้า หก แปด ชนกันแค่ ศูนย์ สอง ห้า หก แปดชนกันแค่สองตัวเท่านั้นนะคะในส่วนของ หลักหน่วยล่างดังนั้น เด่นที่เลขสองกับเลขแปดนะคะ รองที่เลข สามกับเก้า กันดับ สี่นะคะ ขอให้เข้าในชุดตัวเด่นนะ เด่นที่เลขสองกับเลขแปดนะคะ รองที่เลขสาม เก้ากัน สี่นะคะ ถ้าสองมา ดูเลขล่างกันนะ อ่า เลขวิ่งล่างสามตัวนะคะทุกคน แอดมินจะเน้นที่หลักสิบคือสาม ห้า หกนะถ้าสองมานะคะไม่ยากเลยนะ จับคู่นะคะ สาม สอง ห้า สองแล้วก็แปด สองนะคะ สาม แปด ห้า แปดแล้วก็ สาม สอง ห้า สอง สาม สอง ห้า สอง หก สองทุกคน อ่ะ สาม แปด ห้า แปด หก แปดนะคะนี่คือนี่คือจับคู่นะคะเอาสาม สาม ห้า หกชนนะ สาม ห้า หกชนแต่ว่าก่อนหน้านี้แอดมินเคยให้ นี่สามหนึ่งสามสองสามเจ็ดสามแปดนะคะถ้าชนชุดนี้มันจะชนที่เลข สามแปด กับสามสองนะคะถ้าชนชุดนี้นะเด่นนะ แอดมินให้เคยให้ตัวเด่นคือเลขสามนะคะมาหลักสิบ ดังนั้นตัวรองนะคะก็คือสาม สาม สาม เก้าและสาม สี่นะ ถ้าสามมานะคะตัวที่เคยชนให้คือ สาม สองกับสาม แปดนะคะ สาม สองเพิ่งออกไป อาจจะออกตัวเดิมได้ แต่ว่าติดไว้เล็กน้อยให้เน้นที่สาม แปด ถ้าตรงหลักนะถ้าหลักหน่วยแอดมินมาอีกนะคะ รองคือสาม สาม สาม สี่และสาม เก้านะถ้าสามมานะถ้าใครชอบสามนะคะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็คือ ว่ากันอีกทีนะคะเลขที่ติดล่างควรจะติดเลขสาม เลขหกแล้วก็เลขห้านะคะล่างเน้นสาม ห้า หก ล่างเน้นสาม ห้า หกนะคะแต่ถ้าสาม ห้า หกไม่มามาหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่นะคะ กันนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สี่วางสองกับสี่ไว้ที่หลักหน่วยนะคะ สี่ติดดับนะ ก็จะเน้นที่หนึ่ง สองกับเจ็ด สองนะคะถ้าสาม ห้า หกไม่มาให้ติดไว้ที่หนึ่ง สองกับเจ็ด สองนะคะ รองเจ็ด หนึ่ง สี่กับเจ็ด สี่เนาะเอาสรุปอีกทีสรุปหลักหน่วยล่างเด่นที่เลขสองกับเลขแปด รองที่สาม เก้า สี่แอดมินให้เน้นหลักสิบที่เลขสาม นะคะ ดังนั้นตัวเด่นจะเป็นสาม สองตัวเก่า กับสาม แปดแค่นั้นนะคะ ตัวเด่นจะเป็นสาม สองกับสาม แปดรองคือสาม สาม สาม สี่และสาม เก้าจบใครชอบตัวไหนอย่างไรลองคอมเมนต์กันดูนะคะ อืม อ่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะ หลักหน่วยลงให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงหลักสิบหลักสิบมีชุดใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะเอามาจับชนแล้วก็สรุปเป็นสองตัวล่างชุดตรงให้เนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกคนโชคดีเกลักกี้ถูกลอตเตอรี่ถูกเลขสองตัวถูกเลขสามตัวขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะรวยรวยรวยนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น